ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ครอบครัว Life Vantage นะคะ วันนี้แอมก็จะมาแบ่งปันเนาะว่าทำไมผลิตภัณฑ์ถึงสุดยอดขนาดนี้ แล้วก็ฟังพี่ดร.ซันนี่แล้วเป็นไงคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็กดหัวใจให้ท่านอีกรอบนึงค่ะ ขอบพระคุณที่ท่านมาเปลี่ยนชีวิตของแอมนะคะ แล้วก็มาให้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ซึ่งจริงๆตอนนั้นไม่ได้อยากจะรับมันเลยค่ะ ไม่อยากจะเปิดโอกาสเลย มีความรู้สึกว่าปิดใจนะคะ แต่หลังจากที่เกิดความเจ็บป่วยกับตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วก็ อยู่ๆก็เริ่มหายใจไม่ออกค่ะ เราก็เริ่มแย่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจจากวิกฤตนั้นนะคะ ขอให้เป็นโอกาสค่ะ แอมก็เลยตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์นะคะ รูปทางซ้ายมือเป็นรูปอดีตของแอมค่ะ ที่เป็นอาจารย์สอนอาหารอย่างที่พี่ฟงได้บอกไปนะคะ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกเฮ้ยเราแข็งแรงสุดๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดูเหมือนอาม่าไงไม่รู้เนาะ <laughs> นะคะ ลองดูรูปทางขวามือเนาะ หลังจากแอมได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์ไปอะค่ะ ได้ระยะหนึ่งประมาณปีกว่าๆค่ะ ก็ดีขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ที่เหี่ยวคล้อยห้อยหย่อนยานก็เริ่มหายไปเนาะ ก็มีความสุขกับชีวิตค่ะ วันนี้แอมมาคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ใครชอบเงินกดหัวใจได้นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเงินค่ะ ทำยังไงจะได้เงินนะคะ แอมอยากบอกว่าธุรกิจ Life Vantage นะคะ เป็นสิ่งที่แอมรอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ เรียกว่าเป็นจิ๊กซอว์ของชีวิตเลยค่ะ เขาเป็นส่วนที่มาเติมเต็มค่ะ มันเป็นส่วนที่เติมเต็มที่แตกต่างค่ะ ทำไมถึงบอกว่าอย่างนี้ค่ะ จริงๆคือเขาแตกต่างจากอย่างอื่นที่เราเคยรู้จักบนโลกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเกิดเรามาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาย้อนวัยกลับมาเป็นเด็กน้อยอายุ 20 ปีอีกครั้งหนึ่งคนก็จะว่าเราเพี้ยนนะคะ ถ้าเราบอกว่าอุ้ยย้อนเวลากลับไปเมื่อ100 ปีที่แล้ว เราบอกว่าเราจะบินได้ จะมีคนขึ้นไปบินบนท้องฟ้าค่ะ ทุกคนก็จะว่าอุ้ยเพี้ยนไปแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เรามาก่อนกาลเวลานะคะ แล้วก็อยากบอกว่า ทุกชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ ที่หายใจด้วยออกซิเจน ล้วนรอคอยสิ่งนี้มาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจิ๊กซอว์นี้เติมเต็มเรายังไงนะคะ เติมเต็มในเรื่อง สำคัญค่ะ คือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องเงินกันเนาะค่ะ ก็อยากให้ดูนะคะ ภาพนี้นะคะ ก็ เป็นภาพที่ ปกติเนี่ยแอมเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ได้อยากมีอาชีพหรอก ที่ต้องมีอาชีพเพราะว่ามันต้องไปทำมาหากินนะคะ มันต้องหาเงินมาหล่อเลี้ยงชีวิตใช่ไหมคะ มันต้องหาเงินมาหล่อเลี้ยงชีวิตบอกเฮ้ยจริงๆไม่ต้องมีอาชีพก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องทำงานค่ะ เราต้องทำงานเพื่อหาเงินมาหล่อเลี้ยง บางคนก็เรียนมาไม่ได้ทำงานในสาขาที่ตัวเองเรียนนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าทางด้าน ทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ มองไปที่ด้านบนเราก็จะเป็นลูกจ้างนะคะ เราก็จะแบบว่าอุ้ยเรียนจบก็ไปสมัครงานเป็นลูกจ้างนะคะ ก็มีบอสค่ะนะคะ เป็นพนักงาน ก็ได้รับเงินค่ะ เป็นเดือนชนเดือนค่ะ บางเดือนก็ไม่ชนเดือนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินเดือนนะคะ ไม่ใช่เงินปี ก็จะใช้แค่เดือนนะคะ เราต้องเอาเวลาของเราที่มีอยู่ไปแลกเพื่อให้ได้เงินมานะคะ แล้ววันหนึ่งก็บอกว่าอุ๊ยฉันอยากจะผันตัวเอง อยากจะผันตัวเองเป็นอะไรคะ เป็นเจ้าของกิจการ มีธุรกิจส่วนตัวทำอะไรคะเปิดร้านนะตัดเย็บเสื้อผ้าเปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านขายของชำเปิดอู่ซ่อมรถสารพัดอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการค่ะแต่จริงๆค่ะถ้าเกิดว่าเราอะสามารถทิ้งกิจการไปได้นะ3 เดือน6 เดือน คิดว่าพอเรากลับมากิจการเราจะยังอยู่ไหมคะรายได้เราจะยังเหมือนเดิมไหมคะนะคะแอมเชื่อว่ามันจะยังไม่มีอะไรเหลืออีกเลยอะค่ะเพราะว่า คือจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการตัวจริงอะค่ะคุณแค่ ถูกกิจการเป็นเจ้าของค่ะเพราะคุณยังต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินค่ะเพื่อให้ได้เงินมานะคะตรงนี้นะคะทีนี้ทำยังไงล่ะเราจะเป็นเจ้าของกิจการได้จริงๆค่ะเราจะข้ามจากฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะไปอยู่ทางขวาด้านบนได้ยังไงเป็นเจ้าของกิจการตัวจริงโดยมีระบบในการจัดการให้กับเราแล้วเราก็สามารถที่จะทิ้งกิจการไปได้3 เดือน6 เดือนปีหนึ่งกลับมากิจการก็ยังดำเนินต่อไปรายได้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยค่ะอันนี้สุดยอดไหมคะนะคะวันนี้ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนาะก็ต้องทำการลงทุนนะคะลงทุนแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างค่ะอย่างท่านดร.ซันนี่นะคะกับท่านดร.แจนะท่านเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะคะ ที่เปิดนะคะประมาณ56 สาขาทั่วประเทศนะคะในการสอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นแฟรนไชส์ของท่านเนาะณปัจจุบันเนี่ยค่ะท่านก็เลิกกิจการไปแล้วนะคะเราบอกอุ้ยมาทำอันนี้ดีกว่านี่คืออะไรนะ คือ Life Vantage เป็นการที่เราสามารถขยายเครือข่ายผู้บริโภคไปได้นะคะถ้าเราขยายเครือข่ายผู้บริโภคจะมีคนทำเหมือนเราทำซ้ำๆรายได้ไม่ซ้ำซึ่งมีระบบการจัดการว่าทำอย่างไรค่ะที่ทุกคนจะมีความรู้ไปในแนวเดียวกันนะคะแล้วก็ทำไปเหมือนกัน วันหนึ่งเราก็จะมีเงิน มากพอที่เราจะนำไปลงทุนค่ะแล้วเราก็นำเงินไปต่อเงินนะคะก็คือเอาเงินไปทำงานแทนเรานะคะโดยที่เราไม่ต้องทำงานแล้วมีเงินใช้ดีไหมคะ นะคะแอมเชื่อว่าทุกคนชอบเรื่องนี้ค่ะเพราะอะไรคะทุกคนตอนนี้เชื่อเลยว่าทำงานค่ะแล้วก็เก็บเงินเก็บไว้จำนวนหนึ่งค่ะบางคนก็เก็บแล้วไปฝากธนาคารนะคะนี่เรามาดูนะคะว่าถ้าเกิดเราเก็บเงินเราไปฝากธนาคารเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีรายได้ถูกไหมคะถ้าเกิดเราจะต้องมีรายได้ต่อเนื่องนะคะโดยที่แบบไม่มีวันสะดุดเลยมีรายได้ต่อเนื่องสมมุติว่าเราต้องการเงินสักเดือนละ500 บาทนะคะ เราก็จะต้องเอาเงินไปฝากธนาคารใช่ไหมคะเพื่อกินดอกเบี้ยเป็นรายได้ประจำของเราเนาะที่แบบเราจะได้มาปีละครั้งดอกเบี้ยธนาคารให้ประมาณเท่าไหร่คะ1หรือ1จุดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เกือบ2ไม่เกินแอมสมมติว่าแอมให้ 5% แล้วกันนะคะสมมติคุณได้ 5% จากการฝากธนาคารอันนี้นะคะก็คุณก็นำเงินไปถ้าเราจะได้เดือนละ500ก็ต้อง12 เดือนไปคูณใช่ไหมคะ12 5ก็60ก็เป็น 6,000 เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีดอกเบี้ยเนี่ยจากเงินที่เราไปฝากเนี่ยเดือนละ 6,000 บาทปีละ 6,000 นะคะมาหารเบ็ดเสร็จเราถึงจะได้เดือนละ500แอมก็คำนวณมาเรียบร้อยคุณจะต้องหาเงินมาฝากนะคะ 120,000 บาทค่ะเพื่อได้เงิน500 บาททุกๆเดือนนะคะนี่พอใช้ไหมคะเดือนละ500แอมเชื่อว่าไม่พอแน่เลยค่ะใครพอใช้ใครพอใช้นะคะ ถ้าบอกว่าไม่พอใช้ขอสัก 5,000 ได้ไหมเดือนละ 5,000 นะคะเดือนละ 5,000 ก็ต้องไปฝากธนาคารเลยค่ะ 1.2 ล้านค่ะนะคะ 1.2 ล้าน บอกว่า 5,000 ยังไม่พอใช้เหมือนเดิมนะคะเอาขอสัก 50,000 นะคะก็ต้องมี24 ล้าน โอ้2,400,000ขออภัย รู้สึกจะอันนี้ ไม่ใช่2,400,000นะคะมันต้องเป็น12 ล้านนะคะ ต้องเป็น12 ล้านเนาะ พอดีเขียนผิดนะคะขออภัยนะคะโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดต้องการสัก100,000นะคะถ้าเกิดต้องการสัก100,000ก็จะเป็น24 ล้านนะคะถ้าตรง 50,000 เนี่ยเป็น12 ล้านนะคะพอดีเอ็มเขียนผิดขออภัยเนาะค่ะนะคะ24 ล้านจะได้เดือนละแสนนะทีนี้เรามาดูนะเอ๊ะถ้าเกิดเราอยากจะได้ สักเดือนละ ล้านนะคะต้องมี240 ล้านไปฝากธนาคารนะคะ ไปฝากธนาคารแบบไม่ต้องถอนออกมาเลยค่ะฝากประจำนะคะฝากประจำไม่ต้องถอนออกมาเลย วันนี้คิดว่าเราสามารถที่จะหาเงินสัก240 ล้านได้ไหมคะเอาไปฝากธนาคาร นานแค่ไหนเราถึงจะสามารถหา240 ล้านได้นะคะ แอมเชื่อว่าจะยากมากๆเลยเนาะทีนี้เรามาดูเอ๊ะแล้ว LifeVantage เราช่วยอะไรได้บ้างค่ะเรามีแพ็กเกจให้เลือกนะคะตั้งแต่แพ็กเกจ แพลตินัมนะคะซึ่งเป็นแพ็กเกจที่แอมจะบอกตลอดเวลาเลยว่าเป็นแพ็กเกจที่ถูกที่สุดค่ะ เป็นแพ็กเกจที่ถูกที่สุดค่ะเพราะเราซื้อเป็น ล็อตใหญ่นะคะแล้วก็ได้ในราคาที่ถูกนะคะ2แพ็กเกจด้วยกันในราคา 41,000 บาทเนาะค่ะกับแพ็กเกจกลางๆค่ะเป็นแพ็กเกจ Gold Package นะคะอันนี้ 25,000 นะคะแล้วก็มีแพ็กเกจ Silver ที่ 10,250 นะคะแล้วก็แพ็กเกจบอลลงทุนที่ 4,750 นะคะอันนี้ก็เลือกเลยค่ะตามชอบใจอยากได้แพ็กเกจไหนเพื่อที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะคะเราก็ทานผลิตภัณฑ์ให้เห็นผลว่ามันดียังไงประทับใจยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอเคเมื่อเรา เข้ามาสู่ธุรกิจนะเราอยากดำเนินธุรกิจเราอยากทำธุรกิจเราอยากมีรายได้ที่เราจะมีเงินมากพอนะคะที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเราซึ่งเป็นรายได้ต่อเนื่องนะคะ <coughs> ตัวคุณอยู่นี่นะคะวันนี้แอมก็เชื่อว่าทุกคนอยากจะเลือกแพ็กเกจที่คุ้มที่สุด ถูกที่สุดแล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นแอมเลือกให้เลยคืออะไรคะคือแพ็กเกจแพลตินัมค่ะ 41,000 นะคะ 41,000 เนาะค่ะคุณจะได้ของสินค้าเป็นมูลค่าที่ 47,850 นะคะ 47,850 เนี่ยนะคะเสร็จแล้วคุณก็ทานผลิตภัณฑ์ค่ะหาความประทับใจให้เจอค่ะแล้วเราจะอยู่ไม่ได้ค่ะเราจะมีความสุขโอ้โหมันดีขนาดนี้ เราอยากบอกต่อนะเราอยากบอกเล่าเพื่อนๆเรานะคะเราไม่อยากอยู่เฉยแล้วเพราะว่ามันดีจริงๆเหมือนแอมค่ะทานเม็ดเดียวรู้เรื่องเลยค่ะอยู่ไม่ได้ค่ะต้องไปศึกษาว่าทำไมดีขนาดนี้พอเข้าไปที่บริษัทมีความรู้สึกว่า โอ้โหสุดยอดมากๆผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้อยากเล่าเรื่องราวให้ผู้คนฟังเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณลูก นะคะเสร็จแล้วเราก็โอเคเมื่อเราทานดีใช่ไหมคะเราก็บอกต่อเล่าเรื่องราวตอนนี้ถามว่าเรามีเพื่อนไหมคะมีเพื่อนที่เรารักเนาะที่เราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะบอกเขาค่ะในเรื่องดีๆค่ะถ้าเขารับได้แสดงว่าโอเคถ้าเขารับไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเราก็บอกไปเรื่อยๆแอมก็ทำแบบนี้ค่ะแอมก็บอกไปเรื่อยๆในเดือนแรกนะคะแอมบอกไปได้11คนนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าคนที่1นะคะชื่อ A เป็นเพื่อนของคุณนะคะ 2B 3C 4D แล้วก็ 5F 5 ท่านเนี้ยบอกว่าโอ้โหเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเป็นเพื่อนรักกันมานานบอกเล่ามาแล้วโอเคศรัทธาเชื่อมั่นกันมาลองกินดูมันเป็นยังไงค่ะเขาก็ซื้อแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดเหมือนกับเราสมมติว่าเขาเลือกแพ็กเกจที่ 41,000 เหมือนกับเราเลยนะคะทั้ง5ท่านเลยนะคะสิ่งที่เขาจะได้ก็เหมือนกับเราค่ะเขาจะได้ผลิตภัณฑ์ในมูลค่าที่ 47,850 นะคะเราจะมีรายได้ตอบแทนกลับเข้ามานะคะที่ 8,000 นะคะคนละ 8,000 นะคะ 8,000 5 คนค่ะ 8 5 40 เป็น 40,000 บาทนะคะเรามีรายได้ 40,000 บาทเพื่อนๆอาจจะตกใจโหรายได้เยอะขนาดนี้นะคะมีบางคนบอกว่าโอ้ได้ขนาดนี้ 8,000 เนี่ยเราไม่อยากได้ของเพื่อนเลยค่ะ เราอยากเอาไปคืนเพื่อน เราทำธุรกิจนะคะเราไม่ได้ทำการกุศลโอเคไหมคะเนาะแอมอยากบอกว่าเงิน 8,000 เนี่ยไม่ใช่เงินของเพื่อนเรานะคะเป็นเงินของเราโดยชอบธรรมเพราะอะไรเพราะว่าเราได้ทำการซื้อแพ็กเกจเข้ามาเพื่อเราเปิดรหัสในการทำธุรกิจค่ะแล้วเรายังต้องรักษาคุณสมบัติของเราในทุกๆเดือนที่เราจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 8,000 บาทนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเงินนี้เป็นเงินของเราค่ะเพื่อนจ่ายเงินไปที่บริษัทบริษัทตอบแทนให้กับเรามานะคะในการแนะนำถ้าเพื่อนเราอยากมีรายได้เหมือนเราค่ะ 40,000 บาทเนี้ยเราช่วยเพื่อนได้ไหมคะเราช่วยเพื่อนได้ค่ะตอนนี้เราได้มาแล้ว 40,000 เท่ากับเราเป็นไงคะเราทานฟรีแล้วไม่ทานฟรียังไงจ่ายไป 41,000 แล้วบอกทานฟรีนะคะทานฟรีค่ะเพราะว่ามูลค่าสินค้าอยู่ที่ 47,850 เท่ากับคุณเนี่ยค่ะ ได้สินค้ามานะคะฟรีๆที่ 6,850 เท่ากับทานฟรีแถมมีกำไร 6,850 แล้วนะคะคุณก็แนะนำเพื่อนๆค่ะถ้าวันนี้เพื่อนๆของคุณเข้ามานะคะแล้วก็เห็นโอ้มันเป็นไปได้ค่ะแอมเชื่อเหลือเกินว่านะคะทุกท่านที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว จะมีการตอบรับที่ดีมากเพราะในสำหรับตัวแอมเองเนี่ยค่ะไม่เคยต้องติดตามลูกค้าหรือไม่เคยต้องติดตามใครเลยที่เขาได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์ เขาก็จะบอกว่าหูรีบรีบโทรมาหาเราก่อนเลยน้องแอมมันใกล้จะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอหน้ากันไม่ได้เลยค่ะต้องมาสะกิดเอาเหมือนเดิมนะน้องแอมจะส่งมาเลยเดี๋ยวพี่โอนเงินให้อะค่ะอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะสุดท้ายเราก็จะมีคนที่ทานต่อเนื่องนะคะโดยบริษัทมีเซตนี้ให้นะคะปกติเซตนี้จะอยู่ในราคา 4,950 บาทนะคะหรือถ้าคุณสมัครเข้ามาเป็นเซตบอลนะเซตนี้จะอยู่ในราคา 4,750 นะแต่เมื่อคุณเข้ามาเป็นครอบครัวเราแล้วเราคิดว่าจะดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะเราก็จะมีเซตนี้ค่ะซึ่งเรียกว่าเซต Auto Ship นะคะให้เพื่อนๆได้ทานอย่างต่อเนื่องเดือนละ2เซตด้วยกันนะคะเซตละ 4,450 นะคะเพื่อนๆมีสิทธิ์ซื้อ2เซตนะคะ2เซตนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อ2เซตนี้ทุกเดือนนะคะยอดนี้จะเป็นยอดที่เรียกว่า เป็นการซื้อซ้ำค่ะจะนำไปคำนวณรายได้อีกอันนึงค่ะเมื่อสักครู่ที่แอมพูดไปเขาเรียกว่าเป็นรายได้ของ Smart Start Bonus รายได้นั้นจะจ่ายทุกๆวันจันทร์นะคะทุกๆวันจันทร์เรียกว่า1เดือนจะจ่าย4ครั้งค่ะของรายได้อันนั้นนะคะทีนี้เรามาดูว่ารายได้ที่มีการซื้อซ้ำค่ะคือรายได้ที่เรียกว่า Uni Level Commission นะคะ Uni Level Commission เนี่ยบริษัทให้ทั้งหมดเนี่ย9ชั้นลึกด้วยกันนะคะเป็นยอดทั้งหมดที่ 43% จากการซื้อซ้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะถ้าเพื่อนเรา5คนที่แอมพูดให้ฟังอะค่ะว่าเฮ้ยเขาโอเคทานดีอยากทานต่อเนื่องค่ะ5ท่านนี้บอกว่าโอเคเราซื้อเซตนี้เลยนะ2เซต Auto Ship ค่ะเขาก็จะมีคะแนนที่มีการซื้อซ้ำอยู่ที่200 PV นะเพื่อนๆตามดูนะเลข200 PV ตรงนี้นะคะตรง200 PV จะถูกนำไปคำนวณค่ะนะคะให้กับเรานะคะในการที่เขาซื้อซ้ำมี5ท่านในชั้นแรกของเราเลเวลที่1บริษัทให้ที่ 2% 2% คิดง่ายๆว่า เป็น2เหรียญนะคะ2เหรียญต่อ100 PV โอเคไหมคะคุณก็จะได้มา4เหรียญก็เอาไปคูณนะคะเนาะ4เหรียญคูณ32เพราะ1เหรียญบริษัทให้32บาทก็ได้มานะคะตรงนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะคุณจะมีรายได้นะ กลับเข้ามาตรงนี้ที่640บาท640บาทนะคะ เนาะแล้วเรามาดูนะโอเค เมื่อคนที่เราแนะนำเพื่อนของเราค่ะเขาต้องมีเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อนที่เขาสนิทแล้วก็รักกันเขาอยากมีรายได้เหมือนเราถูกต้องไหมคะเราก็ลงไปช่วยเขาค่ะ tag team กันคุยลงไปนะคะช่วยให้เขาแตกไปคนละ5ได้จากชั้นที่1เป็นคนละ5ใช่ไหมคะชั้นที่2ก็จะเป็น25คนนะเราก็ไปช่วยเกิดคน25คนในเลเวลที่2ในชั้นที่2ในบริษัทให้เรา 5% เราจะมีรายได้ตรงนี้ที่ 8,000 บาทนะคะเราก็ช่วยเลเวลที่2ให้แตกออกไปในชั้นที่3นะคะคนละ5เขาก็จะมีรายได้ที่ 40,000 เหมือนเราเลยโอเคไหมคะเราก็จะมีคนเข้ามาตรงนี้เราซื้อซ้ำนะคะที่125ท่านนะคะตรงนี้จะได้รายได้กลับเข้ามาที่ 9% นะคะเพื่อนๆ 9% คูณไปเสร็จเรียบร้อยได้มา 72,000 นะคะเนาะเลเวลที่4นะคะ 625 ท่านนะคะจาก 125 คูณกับ 5 คนได้เป็น 625 นะคะ บริโภคนะคะโดยซื้อ Auto Shift คนละ 200 PV ตรงนี้บริษัทให้ 5% คุณจะมีรายได้ตรงนี้ที่ 200,000 เบ็ดเสร็จเรียบร้อยรวมยอดเนี่ยค่ะเป็น Uni Level Commission เพื่อนๆจะมีรายได้ถึง 280,640 เดี๋ยวแอมให้กลับไปดูภาพนี้นิดนึงค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเปรียบเทียบเรื่องรายได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะต้องหาเงินเนาะสัก120,000นะคะเพื่อให้มีรายได้สักเดือนละ500นะคะกับหาเพื่อน5คนนะคะที่ให้เขาทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ให้เขาสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็ให้เขามีแรงนะคะแบบโอ้กระฉับกระเฉงไปไหนไปกันนะคะคุยกันแบบมีความสุขเราจะไม่ป่วยอีกแล้วประมาณนี้เนาะนะคะอย่างนี้ดีไหมคะแต่เรามีรายได้ถึง640เพื่อนๆดูนะคะอ๋อหาเงิน120,000กับหาเพื่อน5คนอันไหนง่ายกว่ากันคะถ้าหาเพื่อน5คนง่ายกดไลค์มาเลยนะคะโอเคนะคะหลังจากนั้นเรามาดูในชั้นที่2นะคะเราไปช่วยเพื่อนเรานะให้แนะนำคนมาอีกคนละ5เป็น25คนใช่ไหมคะเราก็จะมีรายได้ที่ 8,000 เลยนะคะกับการที่เราจะต้องไปหาเงินที่1,200,000นะคะเนาะนะในเลเวลที่3นะคะถ้าเราช่วยลงไปที่125ท่านนะคะเราต้องหาเงิน12ล้านนะคะ เราต้องหาเงิน12ล้านเนาะเพื่อที่จะมีรายได้เดือนละ 50,000นะคะเห็นไหมคะ เราก็เอ๊ะไปช่วยเพื่อนเราดีไหมค่ะแต่ลงไปชั้นที่3ค่ะเราจะได้ตั้ง 72,000 แน่นะคะหรือว่าเราอยากมีสักเดือนละแสนดูสิเราต้องไปหาเงิน24ล้านค่ะถามบางท่านบอกว่าโหชาตินี้ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า24ล้านนะคะไม่ต้องค่ะเราช่วยเพื่อนเราลงไปเนาะ4ชั้นค่ะเรามีรายได้ 200,000 แล้วเห็นไหมคะเนาะเราเหมือนเรามีเงินฝากธนาคารตั้ง50ล้านอ่ะดีโดยประมาณเนาะ48ล้านเกือบ50ล้านเลยนะคะเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นไปได้จริงๆนะคะแล้วก็การขยายเครือข่ายผู้บริโภค Uni Level Commission เนี่ยเป็นรายได้ที่แอมจะบอกเลยว่าเป็น บำนาญที่เติบโตได้มันจะเติบโตไปเรื่อยๆค่ะนะคะแล้วก็มันจะเป็นความสุขอย่างบอกไม่ถูกค่ะเพราะว่านอนหลับก็ได้เงินหมื่นค่ะนอนตื่นก็ได้เงินแสนค่ะมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าทุกท่านทานผลิตภัณฑ์โปรเทนนี่ไม่หยุดเลยนะคะอีกรายได้หนึ่งที่แอมอยากจะบอกนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมีรายได้ที่เรียกว่า Elite Bonus Pool 4% ได้มายังไงค่ะเดี๋ยวแอมให้ดูอันนี้ก่อนนิดนึงค่ะว่าเมื่อเพื่อนๆอยู่ใน Uni Level มา Uni Level Commission ตรงนี้นะคะมีคนเข้ามาถึงชั้นที่4เนี่ย600กว่าเนี่ยคะแนนจากการซื้อซ้ำนะคะที่เป็นชุด Auto Ship เนี่ยค่ะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะจะรวมอยู่นะคะโดยที่แอมคำนวณแล้วเนี่ย 156,000 PV นะคะเพื่อนๆจะมีคะแนนเกินตำแหน่งที่เขาเรียกว่าโปรเจกต์นะโดยมีตำแหน่งที่เรียกว่าโปรเจกต์เขาบอกว่าตำแหน่งโปรเจกต์เนี่ยนะคะบริษัทบอกว่านะคะ ค่าเฉลี่ยโดยประมาณของโปรเจกต์ทั่วโลกนะคะเนี่ยโปรเจกต์นะจะมีคะแนนโดยเฉลี่ยเนี่ยคือ 100,000 PV คุณต้องมีคะแนน 100,000 PV จากองค์กรของคุณนะคะ แต่อันเนี้ยคุณมีคะแนนถึง 156,000 นะคะ เท่ากับคุณเป็นโปรเจกต์แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาบอกค่าเฉลี่ยของรายได้ประจำเดือนของคุณเลยคุณจะมีรายได้ประมาณ 428,864 บาท อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยจากตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยของโปรเจกต์ของ Life Vantage เนี่ยมีรายได้ประมาณนี้นะคะ ก็มาดูเนาะเมื่อคุณเป็นโปรเจกต์แล้วว่าสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ 4% ค่ะ 4% คืออะไร คือรายได้ที่แอมอยากจะใช้คำว่า build locally ค่ะ benefit globally ก็คือว่ารายได้จากการที่เราสร้างองค์กรของเราภายในประเทศ ในหมู่บ้านของเราในจังหวัดของเราโดยที่เราไม่ได้ไปขยายในต่างประเทศเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจ Life Vantage ของบริษัทของเราเนี่ยได้ขยายไปถึง 25 ประเทศทั่วโลกนะคะ และปัจจุบันนี้ในเดือนมีนาจะเปิดนะคะที่ฟิลิปปินส์นะคะ ต้องถามตัวเราเองว่าเรารู้จักใครที่ฟิลิปปินส์ไหมคะ หรือเพื่อนๆรู้จักใครที่รู้จักคนฟิลิปปินส์ไหมคะนะคะ คุณสามารถขยายธุรกิจไปได้ แต่แม้ว่าคุณไม่ได้ขยายธุรกิจไปนะคะ แล้วคุณอยู่เมืองไทยนะคะ คุณเป็นแค่โปรเจกต์ค่ะ ยอดจัดจำหน่ายทั่วโลกถึง 25 ประเทศค่ะ ทุกๆเดือนจะมีการคิดมาค่ะ ของยอดทั้งหมดเนี่ยแค่ 4% ค่ะ บริษัทจัดให้ใน 4% เนี้ยนะคะ เอามาแบ่งเป็น 4 ส่วนค่ะ 1 ส่วนเนี่ยค่ะ ให้กับโปรเจกต์ขึ้นไปนะคะ เขาบอกเฉลี่ยโดยประมาณเดือนละ 50,000 ค่ะ แล้วถ้าคุณอยากได้ 2% คุณก็เป็นโปร 8 ขึ้นไปค่ะ คุณก็ได้ 2% โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 160,000 นะคะ ถ้าคุณอยากได้ 3% ก็เป็นโปร 9 ค่ะ คุณอยากได้ 4% ก็เป็นโปร 10 ไปเลยค่ะ คุณก็จะมีรายได้ในเรื่องของ Elite Bonus Pool นะคะเนาะทีนี้ก็จะมีรายได้อีกอันนึงค่ะ นี่เลยค่ะ ภาพนี้เนาะ Generational Matching Bonus นะคะ คือ 30% ค่ะ 30% จากอะไรค่ะ รายได้ในส่วนนี้เกิดจากนะคะ เกิดจากการที่คุณสามารถช่วยเพื่อนของคุณนะคะ ที่คุณแนะนำมา เขาเรียกว่าเป็นสายเลือดหรือเป็นชั้นลูกของคุณค่ะ Generation ที่ 1 ของคุณเนาะ ให้เขามีรายได้ใน Uni Level Commission เมื่อสักครู่ที่แอมพูดถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทขอยืมยอดมาเสร็จปุ๊บคำนวณให้คุณ 10% ค่ะ เหมือนกับเป็นค่าลิขสิทธิ์เลยว่าโหเนี่ยสร้างแฟรนไชส์เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรือไม่ก็สร้างบ้านไว้หลังนึงเก็บค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องดูแลบ้านหลังนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาทานโพเทนดิมค่ะ แล้วเขาก็ดูแลตัวเองนะคะ เราจะมีค่าลิขสิทธิ์ตรง generational matching bonus เนี่ยโอ้ forever แล้วมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติว่า 5 คนของคุณที่คุณแนะนำมาเขามีรายได้จาก Uni Level Commission เนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทในทุกๆเดือนนะคะ คุณก็จะได้ 10% นะคะ 10% เนาะคุณก็จะได้5คุณก็จะได้ 10,000 ต่อท่านใช่ไหมคะ5คนคูณไปเสร็จเรียบร้อยเป็น 50,000 บาทนะคะแล้วในชั้นที่2เนี่ยเป็นชั้นหลานของคุณค่ะบริษัทให้ชั้นแรกที่ 10% ค่ะชั้นหลานเนี่ยให้ 5% นะคะเนาะก็มาดูถ้าเกิดว่าคุณช่วยหลานคุณนะคะให้เขามีรายได้สักเดือนละแสนค่ะบริษัทให้ 5% ต่อคนคุณจะได้มา 5,000 25 คนคุณไปได้มาอีก 125,000 เห็นไหมคะคุณก็ช่วยลงไปแบบนี้ค่ะบริษัทให้ทั้งหมด5 generation ด้วยกันนะเรามาดูนะ5 generation ด้วยกันอันนี้เขียนให้ดูแค่4 generation นะคะดูนะถ้าเกิด625นะคะตรงเลเวลที่4นะคะเป็น generation ที่4ของเราเนี่ยเราได้ 5% นะคะ เราก็จะมีรายได้ถึงอยู่ 3,125,000 นะคะอันนี้คือรายได้จากการที่เป็นค่าลิขสิทธิ์จากการที่เราช่วยเขาเขามีรายได้มากเท่าไหร่เรามีรายได้มากเท่านั้นค่ะบริษัทจัดให้ไป 30% 5 generation ด้วยกันนะคะมีตั้งแต่ชั้นลูกหลานเหลนรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยค่ะโอ้นะคะ รวยอย่างเดียวนะคะ นี่มาดูตอนนี้นะคะแอมบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ค่ะ คุณได้รู้เรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดที่สุดแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาก่อนกาลเวลาค่ะและสามารถย้อนวัยของเซลล์ของคุณกลับไปให้กลับมาแข็งแรง ทำงานได้มีประสิทธิภาพเหมือนที่เคยทำได้เมื่อก่อนเนี่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะอยู่ที่ว่าคุณอาจจะเลือกผลิตภัณฑ์โปรตีนของเรานะคะเพื่อดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้ดีตามแบบที่คุณต้องการ หรืออีกอันหนึ่งคุณอยากจะเลือกบริษัท Life Vantage ในการสร้างชีวิตในฝันของคุณค่ะนะคะแอมเลือกอันที่สองค่ะแอมเลือกในการที่จะสร้างชีวิตในฝันของแอมด้วย Life Vantage ค่ะในครั้งแรกที่เข้ามาบริษัทไม่ได้คิดว่าจะสร้างชีวิตกับบริษัท Life Vantage ค่ะแค่ทานผลิตภัณฑ์แล้วมันดีค่ะดีแล้วก็เลยบอกต่อค่ะบอกต่อก็เล่าแบบเป็นธรรมชาติค่ะแค่แบ่งปันว่ามันช่วยแอมได้อย่างไงค่ะวันนี้ค่ะแอมมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นจินตนาการของ Life Vantage ค่ะที่ตอบโจทย์ชีวิตทุกแง่ทุกมุมของแอมนะคะในทุกมิติในชีวิตของแอมทำให้เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดและมีความสุขที่สุดกับปัจจุบันค่ะแอมไม่ได้คิดถึงอะไรมากมายนะคะว่าเราจะต้องนู่นนี่นั่นแต่ณวันนี้อยากบอกว่าสร้างชีวิตด้วย Life Vantage จริงๆค่ะด้วยความฝันที่แบบว่ามุ่งมั่นไปเพื่ออยากให้ผู้คนในใจแอมวันแรกที่รู้จักบริษัทนะคะอยากให้ผู้คนบนโลกใบนี้ได้ทานผลิตภัณฑ์ Protandim Nrf2 อย่างน้อยคนละ1แคปซูลค่ะเพราะว่าเขาจะได้ลด Oxidative Stress ในตัวของเขาแล้วเขาจะได้ไม่แก่ไปกว่าเดิมเขาจะได้กลับมาแข็งแรงเหมือนที่เขาเคยเป็นเมื่ออดีตนะคะเดี๋ยวดูรูปแอมนิดนึงค่ะแอมมีโอกาสนะคะได้รับรางวัลนะคะจากบริษัท Life Vantage ไปทริปท่องเที่ยวที่ยูทาห์นะคะในภาพแรกเนาะภาพด้านบนก็มีโอกาสได้ไปที่ไอร์แลนด์นะคะแล้วก็ภาพด้านล่างก็ไปเดินจ็อกกิ้งตอนเช้านะคะ อุณหภูมิ 9 องศาที่ไอร์แลนด์นะคะแล้วก็ภาพสุดท้ายคือภาพที่แอมไปเดินช้อปปิ้งที่ตลาดไอร์แลนด์นะคะก็ได้พบกับโปรสิบนะคุณเซธ มัลเดอร์นะท่านนี้นะคะก็มีรายได้จากธุรกิจ LifeVantage เนี่ยมหาศาลนะคะท่านขยายธุรกิจไปที่ ญี่ปุ่นเม็กซิโกนะคะซึ่งเกือบจะ 100% ที่เป็นของท่านเลยนะคะสุดยอดมากๆนะคะ upline ของแอมท่านนี้เนาะก็อยากให้เพื่อนๆดูภาพนี้สักนิดหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่าภาพนี้ใครเห็นวงกลมบ้างคะ ถ้าเห็นวงกลมกดหัวใจนะคะ ถ้าไม่เห็นวงกลมให้กดไลค์ค่ะให้กดไลค์นะคะ แอมอยากรู้เนาะ โอ้ไม่เห็นวงกลมนะคะเห็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนะคะแอมอยากให้เพื่อนๆมองดีๆค่ะในนี้มีภาพวงกลมอยู่นะคะ ถ้าท่านใดเห็นภาพวงกลมแล้วช่วยบอกแอมนิดนึงว่ามีวงกลมในนี้กี่วงค่ะ นะคะเดี๋ยวแอมขอตรวจสอบนิดนึงค่ะ16วงกลมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เห็นนะคะ แอมอยากบอกว่านะคะ ใน LifeVantage นะคะมีอะไรที่เพื่อนๆยังไม่รู้อีกเยอะเลยค่ะนะคะเรายังมองไม่เห็นในบางสิ่งบางอย่างค่ะแต่สิ่งนั้นน่ะมันซ่อนอยู่ในนี้จริงๆอย่างที่พี่หมีได้เห็นแล้วนะคะแอมเชื่อว่าเพื่อนๆจะค้นหาค่ะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆเองใน LifeVantage ค่ะแล้วเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะมีชีวิตที่สดใสแข็งแรงไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวแอมขอจบการบรรยายเท่านี้นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ